ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านครับ ถึงคราวของท่านแล้ว ถึงคราวของท่าน ที่จะได้กลายเป็นเศรษฐี ถึงคราวของท่านแล้ว ที่จะเป็นคนร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง ต่อจากนี้เป็นต้นไป ดวงชะตาของท่านนั้นเงินจะไหลนอง ทองจะไหลมา สิ่งที่ท่านคิด สิ่งที่ท่านวางเอาไว้ในเมื่อก่อน จะหลั่งไหลมากองอยู่ตรงหน้า โหราศาสตร์ดังจากทั่วโลก ได้ทำนายดวงของชาวราศีพฤษภเอาไว้ว่า นับตั้งแต่เดือนนี้จนถึงสิ้นปี ดวงของชาวราศีพฤษภเกิดการพลิกผันครั้งยิ่งใหญ่ ดวงมีเกณฑ์จะร่ำรวยแบบไม่ทันตั้งตัว ดวงของท่านนั้นพุ่งขึ้นอย่างหนัก ตัวของท่านมีเกณฑ์ที่จะได้จับเงินมากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาท นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ท่านที่เกิดในราศีพฤษภ สิ่งที่ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้น ชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยน เตรียมตัวกันเอาไว้ให้ดี เพราะว่าบุพกรรมเก่าได้มาถึงแล้ว เคราะห์เข็ญหมดไป ชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยน เตรียมรับทรัพย์ก้อนใหญ่นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว โชคครั้งยิ่งใหญ่จะหล่นทับ ชีวิตถึงคราวรวย จะเอาอะไรมากีดกั้นก็ไม่อยู่ ให้ตัวของท่านนั้นเตรียมตัวเตรียมใจกันเอาไว้ให้ดี สำหรับท่านใดที่เกิดในราศีพฤษภ บอกได้เลยว่า ตัวของท่านนั้นกำลังจะมีโชคครั้งยิ่งใหญ่ ตัวของท่าน กำลังจะถูกหวย รวยทรัพย์รวยโชค ตั้งแต่นี้ต่อไป ชีวิตของท่านนั้นจะเปลี่ยนไปอย่างหนัก ความร่ำรวยครั้งยิ่งใหญ่ จะเข้ามาแทนที่ ท่านใดที่ฟังคลิปนี้จนจบบอกได้เลยว่า ชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ดวงทางด้านการเงินและดวงทางด้านการงานจะพุ่งขึ้นอย่างหนัก ถ้าหากว่าใครที่เลื่อนผ่านคลิปนี้ไปแล้ว บอกเลยว่าตัวของท่านนั้นพลาดอย่างหนัก สำหรับท่านใด ที่ไม่เชื่อนั้นห้ามลบหลู่เป็นอันขาด ให้ตัวของท่านพิมพ์คำว่าสาธุมาสามครั้ง พร้อมกับวันเกิดเดือนเกิดปีเกิดมา เพื่อส่งกระแสบุญเหล่านี้ให้ไปถึงสากลโลก เพื่อให้คนที่เกิดในราศีพฤษภให้ได้รับความโชคดีไปตลอดชีวิต ให้ชีวิตมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้ จากนี้เป็นต้นไป ชีวิตของท่านและครอบครัวของท่านนั้น กำลังจะพบกับความโชคดี เงินก้อนใหญ่งานก้อนโต กำลังหลั่งไหลเข้ามาหาตัวของท่านแล้ว ท่านและครอบครัวของท่านนั้น จะหลุดพ้นจากความลำบากต่างๆ นับตั้งแต่วันนี้เดือนนี้เป็นต้นไป สิ่งที่ท่านนั้นไม่เคยได้ท่านก็จะได้ สิ่งที่ท่านนั้นไม่เคยมีท่านก็จะมี ดวงของมหาเศรษฐีมาถึงมือของท่านแล้ว บอกได้เลยว่า ดวงของท่านในเดือนนี้ เหล่าเทวดาได้ลงมาปกปักรักษา จะมีโชค จะมีลาภก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้ามา จะได้มีเกณฑ์เป็นมหาเศรษฐี จะมีเงินและทอง ไหลเข้ามาแบบไม่หยุดยั้ง ให้ตัวของท่านนั้นเตรียมรับทรัพย์แบบไม่ทันตั้งตัว เตรียมตัวเปิดกระเป๋ารับโชคกันได้เลยครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟัง ให้ตัวของท่านนั้นทำพิธีการชำระล้างกรรมเก่า เพื่อต้อนรับโชควาสนาครั้งยิ่งใหญ่ ที่จะเข้ามาหาตัวของท่าน โดยให้ตัวของท่านนั้นตั้งนะโมสามจบ แล้วให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่า สาธุสาธุสาธุ สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ ขออานุภาพแห่งคุณพระพุทธ ขออานุภาพแห่งคุณพระธรรม ขออานุภาพแห่งคุณพระสงฆ์ จงลงมาปกปักรักษา ตัวของข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้าด้วยเถิด โอมสาธุสาธุสาธุ นับแต่นี้ต่อไป ขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิดการงานเปิดการเงินเปิดความรักเปิดชีวิตเปิด ข้าพเจ้าจะนำเงินก้อนที่ได้ ไปสร้างบุญกุศลสร้างแต่กรรมดี สร้างประโยชน์ให้แก่สังคมต่อไป ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพร ให้แก่ตัวของข้าพเจ้าด้วย ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นมีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บไม่ขาดมือมีเงินใช้ไม่ขาดสาย มีช่องทางในการทำมาหากิน ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นได้ลายล้อมไปด้วยแต่สิ่งดีๆ เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทั้งหลายเทวดาทั้งหลาย มีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มพูนต่อไปแบบนี้ไม่เคยจบไม่เคยสิ้น ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นร่างกายสุขภาพแข็งแรง สามารถสร้างคุณงามความดีได้ต่อไป ตลอดจนสิ้นอายุขัย นิพพานังปัจจโยโหตุสาธุด้วยเถิน ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านครับ ตามตำราโหราศาสตร์ที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์นั้น ได้ทำนายดวงของชาวราศีพฤษภเอาไว้ว่า ตัวของท่านนั้นจะไม่ลำบากอีกต่อไป เพราะว่าปีนี้ราหูนั้นได้เคลื่อนย้ายครั้งยิ่งใหญ่ ทำให้ตัวของชาวราศีพฤษภได้พบเจอแต่กับความโชคดี ไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมด ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภ นับตั้งแต่เดือนนี้จนถึงสิ้นปี ดวงชีวิตจะพลิกผัน จากดวงชะตาที่เคยร้ายๆจะกลับกลายมาเป็นดวงดี จากที่ตัวของท่านนั้นไม่เคยได้ไม่เคยมี นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป จะกลายเป็นเศรษฐีเงินล้าน แบบไม่ทันที่จะตั้งตัว จากเมื่อก่อนเรื่องของเงินเงินทองทองที่เคยฝืดเคืองอยู่บ้าง แต่นับจากเดือนนี้เป็นต้นไป การเงินของท่านนั้นก็จะดียิ่ง ทวีคูณมากยิ่งขึ้น จนทำให้ตัวของท่านนั้นนำเอาเงินก้อนนี้เอาไปปลดหนี้ปลดสินให้แก่ครอบครัวได้ แถมยังได้นำเงินก้อนนี้นั้นไปซื้อบ้านหลังใหม่ ทรัพย์สินก้อนใหญ่ๆได้อีกด้วย ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภ นับตั้งแต่เดือนนี้จนถึงสิ้นปี ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมด ไม่ว่าจะทำการค้าขายสิ่งใด ก็จะมีกำลิกำไรหรือว่า จะทำธุรกิจใดๆก็ประสบความสำเร็จแทบทุกอย่าง และดวงของชาวราศีพฤษภ ในเดือนนี้ดวงของท่านนั้น ได้ตกถูกดวงของลูกเศรษฐี ตกถูกดวงของคนมั่งมี นั่นก็หมายความว่านับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ตัวของท่านนั้นจะมีบุคคลที่มีอำนาจ บุคคลที่มีบารมีมากมาช่วยอุปถัมภ์ในทุกด้าน คนที่เกิดในราศีพฤษภ ดวงในเดือนนี้ถือว่าเป็นดวงเปิดโภคทรัพย์นั่นก็เป็นเพราะว่าดวงดาวได้เคลื่อนย้ายราหูได้เปลี่ยนแปลง จากเมื่อก่อนนั้นที่ตัวของท่านทำอะไรก็ไม่เคยสำเร็จ พอตกมาเดือนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะง่ายดังกับว่ามีเทวดามาช่วยเหลือ ไม่ว่าจะทำอะไรนั้นก็ดูเหมือนว่า จะง่ายแบบผิดสังเกตจนแทบตกใจ ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภ ที่โดดเด่นที่สุดในเดือนนี้นั้นก็ดูเหมือนว่า จะเป็นดวงทางด้านโชคลาภ ไม่ว่าจะซื้อหวยแบบไหน สอง สาม สี่ ห้าตัว รวมไปถึงรางวัลที่หนึ่งเงินแสนเงินล้านก็ดูเหมือนว่า ชาวราศีพฤษภนั้นจะได้ดังความปรารถนา โดยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะส่วนใหญ่แล้วท่านที่เกิดในราศีพฤษภ เกิดมามักจะเป็นคนพิเศษกว่าคนทั่วไป ใครที่เกิดในราศีพฤษภนี้ ตัวของท่านนั้นไม่ต้องกลัวที่จะลำบาก เพราะว่าใครที่เกิดในราศีพฤษภ เป็นคนที่เหล่าเทวดาและทวยเทพทั้งหลาย คอยปกปักรักษาอยู่ ตัวของท่านนั้นเกิดมาชาตินี้ จะต้องได้เป็นมหาเศรษฐีอย่างแน่นอน แต่ในช่วงต้นของชีวิตนั้น ตัวของท่านอาจจะลำบากอยู่บ้าง แต่ตัวของท่านนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไป เมื่ออายุข้ามเบญจเพสไปแล้ว ชีวิตของท่านนั้นจะได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ จะมีทรัพย์สินก้อนใหญ่ หลั่งไหลเข้ามาหาตัวของท่าน ไม่ว่าจะทำอะไรนั้นตัวของท่าน ก็มักจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ ที่คอยให้ความอุปถัมภ์ค้ำชู ท่านที่เกิดในราศีพฤษภ บางคนอาจจะยังสงสัยอยู่ในใจว่า ทำไมตัวของเรานั้นก็เกิดในราศีนี้เหมือนกัน แต่ทำไมยังทุกข์ยากลำบากอยู่ นั่นก็เป็นเพราะว่ากรรมเก่าที่ตัวของท่านนั้นได้สร้างมาหลายภพหลายชาติแล้ว ตัวของท่านนั้นยังใช้ไม่หมด จึงทำให้ปัจจุบันนี้ ตัวของท่านนั้นยังทุกข์ยากลำบากอยู่ แต่ว่าตัวของท่านนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไป เพราะว่าคนที่เกิดในราศีพฤษภ เป็นคนที่เหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้ส่งลงมาเกิด เป็นคนที่มีบุญญาธิการลงมาเกิดแล้ว ดังนั้นในคลิปนี้ตัวของอาจารย์ ได้รวบรวมเอาเคล็ดลับ หรือว่าวิธีการแก้กรรม เพื่อชำระล้างกรรมเก่า และเพื่อเปิดดวง โหราศาสตร์ท่านเรียกว่า การเบิกบุญเก่าออกมาใช้ ที่ผู้คนมากมายได้ทำมาแล้ว และได้เห็นว่าได้ผลทันตาเห็น จึงทำให้ตัวของอาจารย์นั้น ได้รวบรวมเอาห้าเคล็ดลับ ถ้าหากว่าใครทำตามห้าเคล็ดลับนี้ได้ ชีวิตของท่านนั้นนับแต่นี้ต่อไป จากที่ตัวของท่านนั้นยังดวงตก ดวงไม่ดี ดวงไม่ขึ้น ก็จะทำให้ดวงของท่านนั้นจากที่ดวงร้ายๆจะกลับกลายมาเป็นดวงดี จากที่ตัวของท่านนั้นไม่เคยได้ไม่เคยมี ก็จะทำให้ตัวของท่านนั้นกลับกลายมาเป็นเศรษฐี แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัวแล้ว ถ้าหากว่าทุกท่านพร้อมกันแล้ว เราไปรับชม เราไปรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่หนึ่ง คือให้ตัวของท่านนั้น ทำการขอขมาพ่อแม่ หมั่นดูแลพ่อแม่ หรือว่าบิดามารดาของท่าน คอยซื้ออาหารดีๆหรือว่า หมั่นดูแลท่านบ้าง วิธีการแก้กรรมในข้อนี้ จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นเจริญรุ่งเรือง ทำอะไรก็ดีกันไปหมดทุกอย่าง ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทำการค้าขาย หรือว่า ประกอบการงานอะไร ก็จะราบรื่นหมดทุกอย่าง ทำอะไรก็ดีกันไปหมดทุกอย่าง ถึงแม้ปัจจุบันนี้ ตัวของท่านนั้นจะจนหรือลำบากมาก ก็จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นรวยขึ้นทันตาเห็นได้ เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่สอง คือให้ตัวของท่านนั้น รักษาศีลห้าหรือศีลแปด ให้ทำในข้อใดข้อหนึ่งไม่ศีลห้าก็ศีลแปดไม่ศีลแปดก็ศีลห้า ให้ตัวของท่านนั้นรักษาอย่าให้ขาดแม้แต่ข้อเดียว การแก้กรรมในข้อนี้จะทำให้ตัวของท่านนั้นเป็นที่รักของเหล่าเทวดา เป็นที่รักแก่เหล่ามนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะเดินทางไปที่ไหน ก็จะมีเหล่าเทวดาคอยปกปักรักษาและคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่สาม คือให้ตัวของท่านนั้น หมั่นในการให้ทาน ไม่ว่าจะทานให้แก่พระอริยเจ้า ทานให้แก่พระสงฆ์ทานให้แก่คนยากไร้ หรือว่าทานให้แก่สัตว์อนาถาต่างๆถ้าหากว่าใครที่สามารถทำตามในข้อนี้ได้ตัวของท่านนั้นจะมีโชคลาภในทางด้านการค้าขาย ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองกันไปหมดทุกอย่าง เงินทองหลั่งไหลมาเทมา ตัวของท่านนั้น เงินทองจะหลั่งไหลมาเทมาหาตัวของท่านแบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัว เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่สี่คือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการนั่งสมาธิภาวนา อย่างน้อยไม่ให้น้อยกว่าห้านาที ถ้านั่งนานเท่าไหร่ยิ่งดีถ้าหากว่าใคร สามารถทำตามในข้อนี้ได้ ชีวิตของท่านนั้นจะมีกินมีใช้ไม่ขาดสน เงินจะไหลนองทองจะไหลมาเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จะลงมาปกปักรักษาเดินทางไปที่ไหนก็จะเดินทางปลอดภัย เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่ห้าคือให้ตัวของท่านนั้น หมั่นในการไหว้พระสวดมนต์ ไม่ว่าจะเป็นสวดมนต์เช้าหรือว่าสวดมนต์เย็น ให้ตัวของท่านนั้นหมั่นทำอย่าให้ขาด เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมในข้อนี้จะทำให้ชีวิตของท่านนั้น เป็นคนที่มีอำนาจวาสนา จะเป็นที่รักของเราเทวดา มาร พรหม และหมู่สัตว์ทั้งหลายบนโลกใบนี้ และทั่วสากลโลก ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านครับ ถ้าหากว่าใคร ที่ได้ทำตามห้าข้อนี้ได้ ชีวิตของท่านนั้นจะไม่มีทางลำบากอย่างแน่นอน ถึงแม้ชีวิตในตอนนี้จะจนหรือลำบากมาก แต่ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้นได้ทำตามในห้าข้อนี้ได้ ตัวของอาจารย์บอกได้เลยว่า ตัวของท่านนั้นจากที่ชีวิตที่เคยลายๆจะกลับกลายมาเป็นดวงดี จากที่ชีวิตที่ไม่เคยได้ไม่เคยมี ก็จะทำให้ตัวของท่านนั้นกลับกลายมาเป็นเศรษฐี แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัวแล้ว แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อนนั่นเองครับ สุดท้ายนี้ขออวยพร ให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่าน ที่แชร์คลิปนี้ออกไป ให้มีแต่ความโชคดี ให้ได้พบเจอแต่ความสุข ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหน ก็ขอให้หายจากโรคภัย สำหรับท่านใด ที่กำลังพบเจอกับโรคภัยเหล่านั้นอยู่ ก็ขอให้หายจากโรคภัยทั้งหลายเหล่านั้น เงินทองไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหน ก็ขอให้หลั่งไหลมาเทมา เทวดาทุกชั้นฟ้าจะลงมาปกป้องคุ้มครอง ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะเดินทางไปที่ไหน ก็ขอให้เดินทางปลอดภัย หมู่มารไม่ว่าจะอยู่นรกขุมไหน ก็ไม่กล้าคิดที่จะมาใกล้อีกต่อไปแล้ว จากนี้ต่อไป ขอให้ท่านมีแต่ความสุขด้วยเถินสาธุ สาธุ สาธุ